ไม่ธรรมดาเปิดค่าคลอดน้องพราวตะวันทายาทคนเดียวของยุ้ยธัญญ์ เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงหมาดๆนะคะสำหรับคู่รักนักแสดงดังค่ะอย่างคุณธัญญ์ ธนากรแล้วก็คุณยุ้ย จีรนันท์นะคะหลังรอคอยมานานกว่า สี่ ปี แล้วก็เฝ้ารอคอยที่จะได้เห็นหน้าทายาทตัวน้อยนานกว่า เก้า เดือนค่ะและก่อนหน้านี้นะคะสาวยุ้ยค่ะก็ได้โพสต์ภาพตัวเองค่ะหน้าห้องคลอดผ่านอินสตาแกรมขณะเตรียมต้อนรับลูกสาวน้องพราวตะวันที่จะลืมตาดูโลกนะคะโดยมีธัญญ์ ธนากรค่ะที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่างก่อนที่คุณยุ้ย จีรนันท์นะคะก็จะได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะหลังลูกสาวน้องพราวตะวันลืมตาดูโลกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพราวตะวันรายงานตัวค่ะขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ป้านาอาให้รักเมตตาเอ็นดูหนูด้วยนะคะพราวตะวันน้องตะวันขณะที่ทางด้านของคุณธัญญ์ ธนากรค่ะก็ได้โพสต์รูปภาพลูกสาวค่ะพร้อมกับระบุข้อความว่าน้องพราวตะวันมารายงานตัวแล้วค่ะแล้วก็ระบุข้อความอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่ฉันจะรักและก็จะทนุถนอมเธอพราวตะวันลูกพ่อธัญญ์และสำหรับในการคลอดครั้งนี้นะคะคุณธัญญ์ ธนากรค่ะแล้วก็คุณยุ้ย จีรนันท์เนี่ยก็ได้เลือกคลอดที่โรงพยาบาลดังนะคะอย่างโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะรวมค่าคลอดนะคะบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าราคาค่าคลอดนะคะในการคลอดปกติค่ะราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทและการคลอดปกติโดยแบบฉีดยาชาที่ไขสันหลังนะคะจะอยู่ที่ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท และการผ่าตัดคลอดนะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทและอย่างสุดท้ายนะคะนั่นก็คือการผ่าตัดคลอดในครรภ์แฝดซึ่งราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะซึ่งงานนี้นะคะเราก็ต้องบอกเลยค่ะว่าในการเลือกโรงพยาบาลนี้นะคะของคุณยุ้ยคุณธัญญ์ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่านอกจากบริการที่ดีเนี่ยก็ยังมีราคาที่ไม่ธรรมดาสำหรับลูกสาวคนแรกของทั้งคู่อีกด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ